สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีแม่เอาបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាចាថ្ងៃនេះនាងโสภาក៏មកទៀតហើយមកสวัสดีខាងក្រៅរងាណាខាងក្រៅ <laughs> วันนี้มาดามโสภาก็มาสวัสดีข้างนอกนะคะ แดดออกแต่ว่าอากาศก็เย็นนะคะ
Chicken, how
ลูกค้าสำหรับ วันนี้นะคะ ประเดิมเจ้าแรกด้วยเสียงโทรศัพท์ค่ะ
Three? Okay, we'll get this ready for you, okay?
นี่จะเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วไก่ค่ะ You want three star spicy, right?
Yes.
วันนี้ประเดิมเจ้าแรกด้วยผัดซีอิ๊วค่ะ ผัดซีอิ๊วสามดาวนะคะ เจ้าที่สอง เจ้าที่สามมาแล้วนะคะ เจ้าที่สี่นะคะวันนี้ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ
You trying to see where you waiting? You trying to see where you're waiting? All right.
The chili, the green onion or not?
What?
Green onion is okay or that one?
Yeah, just the maybe no tomatoes, no cucumbers, no lime. That's it.
Okay.
Huh? You ready?
Yeah, all is ready now. ผัดไทยค่ะ ผัดไทยถั่วพูค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะแดดออกดีดีค่ะ แต่ว่าหนาวนะคะ
That's ready.
Yeah. พจอข้าวผัดสับปะรดค่ะ วันนี้ให้สามีทำผัดไทยนะคะดีมีออเดอร์มานะคะ ก็สอนให้เขาทำผัดไทยนะคะ เพราะว่าอ่ะมันเป็นออเดอร์ง่ายๆค่ะ Just slow down, don't have to be hurry. Just take your time. No, no, honey, no. Put the sauce. Yeah. And stir them. Okay. No, I already have everything in there for you. ใส่ถั่วงอก put bean sprout and green onion. And stirring them together.
A little bit.
เดี๋ยวไปเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะ Okay, stir them a little bit. ถ้าเราสอนเขานะคะ เขาก็ทำได้นะคะ เวลายุ่งยุ่งมาเขาก็จะช่วยเราพวกทำข้าวผัดกับผัดไทย เพราะว่ามันเป็นออเดอร์ง่ายๆค่ะ Let it cook a little bit. Just check if everything is cooked, okay?
Checking to make sure everything is cooked.
It's cooked, yeah.
It's good to go.
Okay. You turn it off. Okay, it's good. ใส่ถั่วงอกกับมะนาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ Good job. Okay, his order is ready.
Okay.
ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ แล้ววันนี้มาดามโสภาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ งั้นไอเนียงโสภาก็สมเลียตัวซันเดอร์จ้ากวยพลิกกดติดตาม คลิปวิดีโอថ្មីថ្មីខននាងផង สวัสดีจ้า